ไบร์ทวชิรวิชญ์ส่งท้ายคอนเสิร์ตใหญ่งานนี้ มีภาพสุด exclusive ที่ทุกคนไม่เคยเห็นด้วย ล่าสุดหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ชีวอารี ได้โพสต์เซตภาพใหม่ลง ไอ จี ส่วนตัว ซึ่งเป็นบรรยากาศระหว่างการขึ้นคอนเสิร์ต Octopop สองพันยี่สิบสาม ร่วมกับศิลปินมากมาย โดยงานนี้ คนที่ได้ไปดูเมื่อคืน ต่างชื่นชมในความเก่งและในการร้องเพลงและการ entertain แฟนคลับมากมายที่รอดูอยู่ด้านล่าง และนอกจากนี้ตอนที่หนุ่มไบรท์สนุกสุดมันแบบสุดๆ ยังได้ถอดแจ็คเก็ตด้านนอกออกทำให้เห็นกล้ามโตๆขาวๆของหนุ่มไบรท์จนทำให้ไฟลุกรัวๆกลางเวทีเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งหนุ่มไบรท์ก็ได้โพสต์ภาพมากมายในงานคอนเสิร์ตนี้รวมไปถึงภาพที่หนุ่มไบรท์ใส่แค่เสื้อกล้ามที่ทำเอาแฟนคลับถึงกับกรี๊ดกราดไม่หยุดและหนุ่มไบรท์เองก็ได้ลงไปหาผู้ชมพร้อมกับแท็กมือกับทุกคนได้อย่างน่ารักและเป็นกันเองแบบสุดๆ ต้องยอมรับเลยค่ะว่ามีผู้ชมล้นฮอลล์เลยทีเดียวที่คอยมารอชมคอนเสิร์ตจากหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์สุดยอดมากๆเลยค่ะ ว่าวันที่หนุ่มวินมาสนุกมากๆแล้ว วันที่หนุ่มไบรท์มาก็สุดมันเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าทั้งคู่ได้มาระเบิดพลังในคอนเสิร์ตเดียวกันมั่นใจค่ะว่าจะต้องปังและเป็นที่ฮือฮาอย่างมากแน่นอน ซึ่งหนุ่มไบรท์ได้ระบุข้อความให้กับเซตภาพนี้ว่า Octopop สองพันยี่สิบสาม ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์ให้กับหนุ่มไบรท์เพียบอาทิแม้จะมีอะไรแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันเยอะแค่ไหน สำหรับเราพี่ไบร์ท and friend สุดยอดกันมาก ดีใจที่ได้เห็นพี่มีความสุขกับการทำในสิ่งที่รัก ชอบไบรท์ร้อง Heartbreak Anniversary เพราะมากๆ ไอเรามันก็โนหนึ่งซะด้วยสิ และอีกมากมายที่มาชื่นชมหนุ่มไบรท์วชิรวิชญ์นั่นเอง ขอให้หนุ่มไบรท์มีความสุขกับการทำงาน ทั้งคอนเสิร์ตและซีรีส์ตลอดไป ขอขอบคุณไบรท์วชิรวิชญ์
ฝากกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Hone-Khao DANG เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปและสรุปเนื้อหาดีๆต่อไป หากใครมีข้อเสนอแนะ ติชมหรือแนะนำ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ